แม็กกี้จะพาไปเก็บหอยจูบนะคะ <laughs> แล้วบักหอยจูบ แม็กกี้ you know บักหอยจูบ Do you know บักหอยจูบ
No.
<laughs> No. หอยจูบ ไปเก็บหอยจูบกันค่ะ
สั่งปลาบ่ ทีนี้สิสั่งปลาบ่
ไอ้น้อยไอ้น้อยงมบักหอย วันหยุดจ้า ผ่อน
วันหยุดก็อยากหยุด
วันอังคารเป็นวันหยุด วันครอบครัว
มารีแลกซ์เก็บบักหอย
วันอังคารเป็นวันหาบักหอย
เห็นไหมป้าเก็บหอย
เต็ม
ป้าเก็บหอยเห็นไหม You want to do it? You want to go down to help?
หน่วยใหญ่แต่ดู
You want to go down to help? ไป go.
How?
โอ้ย เพิ่นก็ได้
แข็งแรง
Yeah.
มีไหม มีไหม โอ้ย อย่าลงไปติล่ะ
I got some more.
เอามาให้ใส่แน่
How do I take off my shoes?
ไม่เอาลงไปลูก ไม่ลง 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 ไม่ลง
How about this one?
I can't reach.
Right there.
เปี้ยง
Right there.
โอ้ เก่ง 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 เก่ง
Got it?
Yeah, no.
Yeah, give to her.
โอ้ย เห็นน้องลงได้บาทเนี่ยนะ
Give to her.
Wait. Where?
Right there.
โอ้ เก่ง เก่งจังเลย
Yeah. Go get to the bucket.
เห็นเอื้อยลง อยากลงนำเนี่ย
ขี้มูกไหล
น้ำเลิกเด้ ทางนั้นน้ำเลิกเด้
โอ้ย กระเทยหน่อย <laughs> แอะทาละทั้งพุ่น
ผัก
ไม่เอาลูก ไม่เอา แอะ
นี่ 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 ตรงนี้เนี่ย เออ นั่นแหละ นี่อีก นี่ นี่
เขาเจ้าสิว่าไปยังเก็บหอยจูบคืออยู่ตื้น
นี่ไง นี่ไง
มันหลาย
I can't step to it. I can only reach these.
อย่าไปจับเองติล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นยับขาเพิ่นยับบ่ได้เพิ่นว่า ย่างเองได้ขึ้นเมื่อเหือน <laughs> บ่อุ่มเด้
เอ้ยเก่งเก่งเอ้ย ไปเด้อน่ะน้ำเลิก
นี่ก็หมู เห็นไหมกี่ลูก
นู่นนู่นเยอะแยะเลย
เอาใส่ให้
เพิ่นนี่พยานมือเปื้อนโว้ยพยานมือเปื้อนโอ้ยพยานกระแดะ
แอะ สิลงไป
มันถุยดินนะบ่ย่าน
เอามายกผีซะเนี่ยเอามาว่างข้างบน บนนี่สิได้อยู่น้ำ
เอาดึงไป มันก็บ่อยากเก็บอยู่เทิงนี่มันจะมาสิเก็บ
เดี๋ยวเก็บในน้ำ อุ๊บ จะเอาขึ้นมาสูงโพดเอาแล้วแก้ว ว้าย
มันสิเป็นผักอยู่
เดี๋ยวมาหามันปูแล้วพามันมีแต่หอยเชอรี่น่ะนะ
โอ้ย่างไปเบิ่งมันก็สิเป็นซ่านอยู่กับบ่จัก
Wait there.
น้ำมาน้ำน้ำแกงบ่
Stay there. ยาย going to put your shoe on. Come on, let's go.
I need help getting up here.
เอากินได้บ่เนาะ
I need help getting up here.
เอา
สมงามใส่บักน้ำเต้า Mickey, do you know what is it?
Yeah.
What is it? What is it?
Salad.
Salad. What is salad?
อ่ะของหนูครับ
Pumpkin, right?
Pumpkin.
Or squash?
Squash.
Okay, let's go.
มัน
ไปแกงใส่หมากกันดีไหม
แกงมาเดี๋ยวไปแกง
เขาเอิ้นหยังเกาะผักอีเลิศเนี่ยเนาะ
ครับอันนี้เขาเอิ้นหยังครับ
ดอกไม้
อ๋อดอกสีม่วงอะเออต้นดอกสีม่วง
ผักอีเลิศผักอีเลิศวิเจียวฮ้อน เจ๊ะเจ๊ะ
เอาไปล้างตู้ซะก่อน
อันนี้ลิโกเมืองอุบลกำลังกินมะขามป้อม ลูกได้ผัวฝรั่ง แม่ได้ผัวลิโก
สมพอแล้วสิว่าแล้วนะ
อันนี้บ่ต้องสงสัยเด้อ เป็นหยังลูกคือดำ
พ่อเป็นลิโก
พ่อเป็นลิโก